คุณหมอผมไม่รู้เป็นอะไรช่วยดูที่ปวดตรงนี้ตรงที่หน้าอกข้างซ้าย หายใจก็เริ่มไม่ค่อยจะเข้าที่พอตอนนี้ หายใจเข้าก็เป็นเขา
ผมเคยพูดกับเตอร์
ปวดตรงที่หน้าอก
เลิกกับเพื่อนๆว่า แบบชี้หน้าแบบ เกิดมาเพื่อเล่นดนตรีเว้ยชีวิตเราอ่ะมันทำได้แค่ดนตรี
หายใจก็เริ่มไม่ค่อย
แล้วคุณก็เชื่อเพื่อน
ไม่เชื่อครับ
หายใจเข้าก็เป็นเขา
เชื่อเชื่อเชื่อ
ปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยได้พักผ่อนกระสายกระสับตาพิการอาหารไม่ย่อยร่างกายไม่รู้รสมีกรดในกระเพาะกระดูกปอปวดฟันหายใจก็เหม็นเหม็น เช้าเย็นก็อาเจียนวิงเวียนเป็นประจำบอบช้ำเป็นแผลไม่ขี้รังแคเต็มศีรษะแม่เป็นมันคันเลือดออกตามไรฟันความดันโลหิตสูง
เนื้อเพลงปั่นประสาทสไตล์ป๊อปพังเรื่องราวของหนุ่มป่วยการเมืองกับหมอที่พยายามวินิจฉัยโรคในคนติดหมอ ซิงเกิลที่สองของ Tiny Titan ไม่เพียงเกิดจากความบังเอิญที่สามสมาชิกอย่างธัญเทพเหล่าทรัพย์ทวี สรันวิสีปัดและกิติพัฒน์สุวราวันนั่งซ้อมดนตรีต่อมุกจนกลายเป็นบทเพลงขึ้นมา หากยังมาจากคอนเซปต์ที่ต้องการรักษาความสนุกสนานในชีวิตวัยรุ่นของทั้งสามไว้ซึ่งสามหนุ่มคณะนิเทศศาสตร์จากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพเคยตั้งปณิธานร่วมกันไว้ตั้งแต่คาบแรกของการเรียนระดับอุดมศึกษาว่าชีวิตวัยรุ่นของพวกเขาจะหมดไปกับการเล่นดนตรีให้มันที่สุด
เข้าที่พอตอนนี้ หายใจเข้าก็เป็นเขา หมอครับช่วยผมที
พวกผมเรียนด้วยกันครับก็เรียนมหาลัยเดียวกันที่ที่มอกรุงเทพครับผม ใช่ก็เรียนด้วยกันก็เริ่มแรกมันก็จะมีวิชาเรียนที่แบบว่าแนะนำตัวผมก็ เจอเพื่อนไอเตอร์คนแรกผมก็เข้าไปเขาก็แบบให้ทุกคนเข้าไปคุยกับเพื่อนๆแนะนำตัวผมก็มุ่งเลยแบบว่าอยากเล่นดนตรีว่ะเราเดินเข้าไป ชื่ออะไรอ่ะนายชื่อปีเตอร์ เล่นดนตรีได้ป่ะเล่นกีตาร์ไปเล่นด้วยกัน
เอาจริงๆก็คือถ้าเกิดว่าเขาไปถามอีกคนหนึ่งแล้วถ้าคนนั้นไม่เล่นดนตรีเขาเลิกคบเลยครับ ใช่
เลยเหลือกันอยู่แค่สามคน
ก็คือไม่เลือกคบอ่ะ
แล้วก็ไปถามไมค์ต่อไมค์ก็แบบว่าไมค์ทำโปรแกรมอะไรอย่างนี้ได้ใช่ครับเราเรียกกันมาทำ
ใช่
สนุกสนุกอะไรอย่างนี้
แม้จุดตั้งต้นของ Tiny Titan จะเต็มไปด้วยพลังวัยรุ่นและความสนุกสนาน หากการที่พวกเขาก้าวมาออกซิงเกิลกับสังกัดเพลงย่านอารีได้ กลับเป็นเพราะปัญหาที่รุมเร้าของวัยรุ่น ทั้งสามเป็นบัณฑิตที่ต้องเรียนปีสุดท้ายในช่วงล็อกดาวน์ของโควิด สิบเก้า และจบออกมาโดยไม่รู้ว่าจะมีงานทำหรือไม่ อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร หรือโลกที่เห็นกันอยู่จะชิงแตกไปซะก่อนหากแทนที่จะนั่งกลุ้มจนเสียสุขภาพจิตไปกับปัญหาของโลกยุคโพสต์โควิด พวกเขาหันไปพึ่งพิงสิ่งที่รู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือการใช้ดนตรีในการฝ่าฟันปัญหาต่างๆที่เข้ามา
จิตวิญญาณเรา มันเหมือนแบบมันเป็นช่วงเวลาที่สู้กับตัวเองครับ เรากำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ว่า เราควรเดินเข้าลูปของทุกคนที่ต้องทำงาน หรือเราควรจะเป็นแบบนี้แหละ อย่าหายไปนะ อย่าเอา อย่าเอาเด็กคนนั้นหายไปจากใจนะ อะไรเงี้ยครับ มันก็สู้กันอยู่ในใจ ช่วงนั้นผมเลือกที่จะไม่ทำงาน เลือกที่จะใช้เงินเก็บทั้งหมด ใช่ครับ เพื่อ เพื่อแบบ เพื่อหล่อเลี้ยงตัวเอง หล่อเลี้ยงจิตใจตัวเอง มันก็เป็นช่วงที่ต้องต่อสู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ใช่ มันก็ มันก็หนักนะ สู้ สู้กับตัวเองมัน มันเหนื่อย
ก็ตอนเรียนจบก็เหมือนกับทีมอะครับที่แบบโดนพ่อแม่แบบกดดันว่าต้องให้ทำงานซึ่งจริงๆช่วงแรกผมก็ผมก็เหลวไหลอะครับแบบก็คิดว่าแบบเอ้ยอยากจะทำตามความฝันก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่เชื่อฟังเขาอะไรเงี้ยก็แบบไปลองทำดูใช่ครับซึ่งช่วงนั้นมันก็ตอนทำแรกๆมันก็สนุก
ใช่
<laughs> แต่ว่าพอแบบทำไปทำมาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบชีวิตมันต้องมันต้องหาอะไรที่แบบเลี้ยงดูตัวเองได้ก็ลองฝึก skill เพิ่มเติมดูอะครับผมพอไปทำตัดต่อได้สักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบอยากอยากกลับมาทำดนตรีเหมือนไมค์ครับเหมือน cycle ที่แบบเวลาแบบทำอย่างนี้แล้วแบบมันต้องการที่อยากจะให้อีกอย่างหนึ่งมาแบบมาเติมไฟ
นี่มาเจอผมที่ปริญญา งานรับปริญญา หลังจากที่เลิกเล่นดนตรีกันไป กลับมาเจอกัน เออ รู้มาคุยกัน อยาก อยากเรียกไปเล่นดนตรีด้วยนะ อะไรเงี้ย
ความดันโลหิต
มีอะไรเรียกไปใช้ อะไรเงี้ยครับ
หมอผมไม่รู้เป็นอะไรช่วยดูที่ปวดตรงนี้ตรงที่หน้าอกข้างซ้าย
หนุ่มพังทั้งสามบอกว่า พวกเขายังมีดนตรีเป็นแกนหลักเพื่อรักษาความสนุกของชีวิตเอาไว้ โดยอาศัยการหารายได้เสริมด้านอื่นๆในแวดวง production ตามที่ร่ำเรียนมา โดยตั้งใจที่จะพิสูจน์ว่าการเล่นดนตรี ซึ่งที่บ้านอาจมองว่าไม่มั่นคง ต้องกลายเป็นงานหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเขาให้ได้ในที่สุด
ไม่เคยจะ
ผมว่าบางเรื่องมันอาจจะสื่อสารด้วยคำพูดไม่ได้ครับมันต้องสื่อสารด้วยการกระทำการที่ไม่เสี่ยงอะไรเลยแม่งคือความเสี่ยงที่สุดแล้วอะ
ใช่
เจ็บตรงนี้มันเจ็บตรงนี้โทรไอ้หมอมาช่วยผมทีคนติดก็เป็นอย่างนี้ให้ความน่ารักของเธอเจ็บตรงนี้มันเจ็บตรงนี้โทรไอ้หมอมาช่วยผมทีให้ความน่ารักของเธอ ว้าว